สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อมลำโพงบลูทูธ สองจุดหนึ่ง channel นะครับ อาการมันคือลูกค้าบอกว่า ซับ ไม่ดังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลอง ก่อน ซ่อมนะครับ นี่คือตัวรับสัญญาณบลูทูธหรือเล่น ยู เอส บี ของช่างต๋องทำไว้ลองเองนะครับเนี่ย ซื้อตัวนี้มาประกอบแล้วก็ลองเอง เดี๋ยวช่างต๋องก็เสียบแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะลอง ลองดูนะครับว่า มันจะเหมือน ลูกค้าเขาบอกไหมนะครับ เปิดสวิตช์เลยนะครับ ก็ดังอยู่นะครับ แต่ว่า ลำโพง เสียงก็ดังอยู่แต่ว่าตัวซับตัวนี้นะครับ ไม่ดังดังค่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันแล้วก็ ตรวจเช็คซ่อมกันเลยนะครับ ว่าอันดับแรกเราก็จะตรวจเช็คตรงไหนนะครับ มาติดตามกันเลยครับ อันดับแรกเราก็จะมาไล่สัญญาณ จาก ตัววอลลุ่มนี่นะครับสองตัวนี้ครับ เดี๋ยวก็ต้องแกะนะครับ ไล่สัญญาณดูว่ามันผ่านวอลลุ่มมาไหม ว่าวอลลุ่มมันเสียไหมครับทำไม ซับมันออกน้อยนะครับ ด้วยเครื่องมือพิเศษนะครับ ตัวนี้ เป็นสำหรับเอามาไล่สัญญาณนะครับ เป็นหูแร่นะครับ ใช้มาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วครับ ประมาณนี้เท่ากับความเป็นช่างของช่างต๋องนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ติดตามกันครับ ช่างต๋องก็จะแกะนะครับ ลูกค้าเขาแกะน็อตมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะแกะดูนะครับ ว่า จะได้ไหมครับ แกะออกมาเดี๋ยวจะไล่สัญญาณดูนะครับ ว่า มันดังไหมนะครับ ทีนี้เราเช็ค วอลลุ่มตัวนี้แล้วนะครับ มันไม่เสียนะครับ ช่างต๋องก็ใช้สัญญาณนี้เช็คเรียบร้อยแล้วครับ ยังดังค่อยอยู่เหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะด้านหลังเนี่ยนะครับ ติดตามครับ เช็คภาค control แล้วไม่เสียนะครับ เราก็มา เช็ค ภาคขยายบ้างครับ ภาคตีภาคขยายนะครับ ติดตามเลยนะครับเดี๋ยวช่างต๋องก็ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ ก็ตรวจเช็คดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยน ไอ ซี ขยายกันนะครับแล้วก็มาเช็คว่ามีสัญญาณแรงพอไหมมาเข้าขยายนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็ จะถอด ไอ ซี ขยายออกนะครับ อาการนี้ ไม่แน่ชัดนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ การซ่อมเครื่องมันก็เหมือน กับการทดลองนะครับ เดี๋ยวเราก็ ถอดขยายออกมาแล้ววัดสัญญาณดูนะครับว่า สัญญาณมาแรงไหมนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ มีประสบการณ์แล้วก็พอจะมองออกนะครับว่า มันมารูปแบบไหนนะครับ เราก็ ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> ลูกค้าบอกไม่มีอะไรมาก แต่เราทำงานเราก็ทำไปเรื่อยๆครับไม่ต้องเร่งรีบนะ ถ้างานไม่รีบนะครับ งานช่างนี่คือ มันต้องใจเย็นนะครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับ พวกนี้ ต้องดูดีๆเวลาบัดกรีเสร็จนะครับ บัดกรีเสร็จก็อย่าให้ไปโดนขาตัวอื่นนะครับไม่งั้นมันจะยุ่งนะครับ การซ่อมก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าการรื้อจะเข้าไปซ่อมนะครับมันก็จะยากหน่อยนะ ต้องเอาหม้อแปลงออกก่อนนะครับ นี่นะครับ มันจะได้ไม่เกะกะอุปกรณ์ที่เราจะ แกะออกนะครับ จะถอด ไอ ซี ก็ รุ่นนี้รู้สึกว่าจะยากนะครับ ก็ไม่ยากเกินความสามารถ ของช่างไทยนะครับ นี่นะครับ ก็แกะออกมาได้แล้วนะครับ ไอ ซี ก็ดูเบอร์นะครับ ที ดี เอ สองศูนย์สามศูนย์นะครับ เนี่ยครับผู้ร้าย เดี๋ยวช่างต๋องก็จะหามาใส่แล้วก็ ลองดูครับว่ามันจะได้ไหมนะครับติดตามครับ นี่นะครับช่างต๋องก็ได้ มาแล้วนะครับ ไอ ซี เดี๋ยวช่างต๋องก็ จะใส่เข้าไปนะครับ ใส่ ใส่เสร็จแล้วก็ต้องบัดกรีให้มันเรียบร้อยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ บัดกรี ขาอย่าให้ไปโดนขาอื่นนะครับ จะกลัวนะครับ อ่าเราก็ต้องระวังนะครับ อย่าให้มันโดนลายพิมพ์หรือโดนขาอื่น ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้ารีบแล้วเดี๋ยวงานจะออกมา ไม่ดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ล้างด้วยทินเนอร์นะครับ ไม่ใช่ขวดน้ำปลานะครับขวดทินเนอร์ นี่ครับ ล้างด้วยทินเนอร์ให้สะอาดนะครับ ทีนี้ ตรวจดูก่อนนะครับอ๋อ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปเดี๋ยวมีปัญหานะครับ ใส่ ไอ ซี เข้าไปแล้วก็ยังดังค่อยเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็ ไปหาดูจุดอื่นบ้างครับ ในที่สุดช่างต๋องก็ หาผู้ร้ายเจอแล้วนะครับ ไอ ซี สี่ห้าแปดก็เปลี่ยนครับ ก็ไม่หายมาเจอ จุดเล็กๆเนี่ยครับจะเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยครับ คือ จุดบัตรกีมันก่อนลายพินมันขาดนะครับ โอ้ กว่าจะหาเจอนะครับเป็นชั่วโมงเลยนะครับ เนี่ยครับช่างต๋องก็จะลองให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ซับก็ดังแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ช่างต๋องก็ เจอจุดเสียแล้วครับเนี่ยครับถือว่าซ่อมสำเร็จนะครับหาอยู่ตั้งนานนะครับ บางเครื่องก็ซ่อมยากบางเครื่องก็ซ่อมง่ายนะครับแล้วแต่นะครับ ต้องใช้ความสามารถและความอดทนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวช่างต๋องก็จะประกอบและก็ จะมาลองให้ฟังนะครับเพราะเปิด บ่อยไม่ได้นะครับเปิดนานไม่ได้เดี๋ยวเขาจะฟ้องเอานะครับติดลิขสิทธิ์ครับ ช่างต๋องก็ประกอบ ส่วนนี้ก่อนนะครับ ประกอบแล้วก็ จะมาลองให้ท่านผู้ชม ฟังนะครับว่า ซ่อมสำเร็จนะครับ กรอบให้เข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับกรอบ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ขันน็อตนะครับ การซ่อมงานนะครับเราก็ทำด้วยใจรักนะครับ ถ้าเรา ใจ รีบร้อนนะครับงานก็จะออกมาไม่ดีก็จะ เกิดความเสียหายได้นะครับ อันนี้เพื่อความรวดเร็วหน่อยนะครับก็ต้องใช้ เครื่องมือช่วยหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ซ่อมก็ แล้วแต่ความยากง่ายนะครับ บางทีก็ทั้งวันเลยก็ยังไม่ได้สักครั้งครับ เป็นมือใหม่ต้องอดทนครับ ท่านผู้ชมพี่น้องนะครับ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ช่างต๋องก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ก็จะเปิดลองให้ฟังนะครับ สรุปอุปกรณ์ที่เสียนะครับนี่ครับ ไอ ซี Op Amp ไอ ซี ขยายนะครับ แล้วก็พวก C bypass สัญญาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ กว่าจะได้ก็หานานอยู่นะครับนี่ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ เป็นไงบ้างครับดูคลิปช่างต๋องแล้วคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ การซ่อมลำโพง สองจุดหนึ่ง Channel นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างต๋องพาซ่อมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ